ใกล้ครบหมื่นแล้วกดติดตามคลิปนะ เดี๋ยวจะมีของรางวัลสุ่มแจก สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยวันนี้นะคะ เทพธิดาพยากรณ์เราก็มีคำทำนายนะคะ ทุกๆเดือนนะคะ เกี่ยวกับราศีค่ะ ก็สามารถที่จะดูคำทำนายได้นะคะ ก็คือเราจะไม่ได้ลงนะคะ ทุกต้นเดือนหรือว่าทุกวันที่เท่าไหร่ แต่ว่าเราจะลงคลิปเนี่ย แล้วแต่ว่าเราทำคลิปไหนเสร็จค่ะ ก็คือกดติดตามนะคะ แล้วก็ลงคลิปใหม่ คุณก็ดูไปเลยของเดือนใหม่อะค่ะ ก็คือลงคลิปเมื่อไหร่ก็คือสิ้นสุดคลิปนั้นนะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่าเรากำลังอยู่ในช่วงเดือนตุลาคม ก็คือเป็นเดือนที่มีความสำคัญตรงที่ว่าเราเนี่ยจะมีวัน2วันในเดือนนี้นะคะ เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ก็คือวันที่ 13 ตุลาคม วันที่รำลึกถึงในหลวงภูมิพลนะคะ ที่เราได้ส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยนะคะ ก็จะมีนะคะ เราก็จะมีหลายที่ก็คงจะแบบว่าจัดการรำลึกถึงนะคะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ก็เราทุกคนก็น้อมนำแล้วก็รำลึกถึงนะคะ พระองค์ เพราะพระองค์เนี่ยสมกับพระนามภูมิพลกำลังแผ่นดินนะคะ แล้วก็วันที่ 23 ตุลาคม วันปิยมหาราช วันที่ปวงชนชาวไทยเรารู้สึกแบบปลาบปลื้ม แล้วก็น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระปิยมหาราช จะบอกนิดนึงนะคะว่าอย่างในหลวงภูมิพลเนี่ยเราก็สามารถที่จะรำลึกแล้วก็นึกถึงคุณความดี แล้วก็ถ้าเราทำความดีในเรื่องของการพัฒนาเนี่ยเราไปอธิษฐานจิตแล้วก็ขอไอเดียกับท่านตรงนี้ได้ อย่างพระปิยะเนี่ยท่านก็ให้ในเรื่องราวของการทำมาค้าขาย ก็มีหลายๆคนนะคะที่แบบไปไหว้แล้วประสบความสำเร็จรวมทั้งเทพธิดาพยากรณ์ด้วยค่ะ คือจะได้ในเรื่องราวของการติดต่อต่างประเทศ แล้วก็การค้าขาย แล้วก็โชคลาภที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เรามีนะคะโปรโมชั่นดูดวงนะคะ 299 บาทต่อคำถามนะคะ 6 ข้อ แล้วก็ในเรื่องราวของการเรียนดูดวง อยากเรียนดูดวงเป็นหมอดูออนไลน์กับเทพธิดาพยากรณ์เนี่ย เทพธิดาพยากรณ์ก็จะมีนะคะตำราแล้วก็มีการสอนผ่านทางออนไลน์ ซึ่งแบบโอ้โหแบบไม่ยากเลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะ สนใจที่จะดูดวงทางโทรศัพท์ก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ 1,000 บาท นี่ แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจหินมงคลนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อเทพธิดาพยากรณ์ได้ อันนี้ก็จะเป็นอเมทิสนะคะ ปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้าย ถ้าเกิดว่าเรามีความรักที่ไม่ดีนะคะ แล้วเราอยากจะให้ความรักของเราโอโอปังปัง มีบุคคลที่3ที่4ที่5หรืออะไรมายุ่งกับคนรักของเรา อเมทิสช่วยได้ค่ะ เป็นหินที่ขจัดปัดเป่าบุคคลอื่นที่มายุ่งกับของรักของหวงของเรานี่ แล้วนอกจากนี้นะคะ อเมทิสเนี่ยยังจะให้ในแง่ของการกันไฟไหม้ การเพลิงไหม้ หรือว่าที่เราแบบ คือเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีใช่ไหมคะ เราพกเครื่องรางของขลังไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะดี อันนี้ก็จะเป็นอเวนเจลีนนะคะอเวนเจลีนเนี่ยสำหรับนะคะ ของแบบในพม่าเนี่ยเขาเรียกว่าอเวนเจลีนเนี่ยเป็นหยกอ่อนในพม่าเรียกหยกอ่อนนะสำหรับเป็นหินประเภทหนึ่งที่ให้ในเรื่องราวของโชคลาภคุณสมบัติคล้ายกับหยกทุกประการเลยค่ะ คือมีสีเขียวให้ในเรื่องธรรมชาติครอบครัวแล้วก็อายุวัฒนะแต่ว่าราคาเนี่ยจะแตกต่างกับทางหยกคือทางอเวนเจลีนเนี่ยจะราคาไม่สูงเท่ากับหยกนะคะคือความนิยมหยกของคนจีนนี่จะเยอะอเวนเจลีนนี่สีเขียวสวยมากแล้วก็แบบให้ในหลายๆเรื่องนะคะเทพธิดาพยากรณ์ชอบมากถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะอยากได้ก็กดติดตามนะคะเดี๋ยวเราจะมีแจกถ้าอยากได้เลยก็แอดไลน์ ID มาค่ะเดี๋ยวเราจะบอกราคานะคะราคาไม่แพงเลยราคาไม่แรงแต่โชคลาภมาแรงมาปังมากเลยเธอ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะ รู้สึกว่าชีวิตเราเศร้าเรามีปัญหานะคะความรักเนี่ยแบบเจอความรักไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเจอคนมาหลอกเทพธิดาพยากรณ์นี่ก็เจอคนหลอกทุกวันค่ะคือแชทมาหลอกมั่งไลน์มาหลอกมั่งคนดังก็มีนะเธอโอ้ที่เป็นข่าวก็มี โดนหลอกมั่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือหมายถึงว่าโดนหลอกแบบว่ามาหลอกจีบเราแล้วมีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยก็มีก็คือเทพธิดาพยากรณ์แบบเจอมาทุกรูปแบบแล้วแต่ความรักของเราก็ยังคงดีเสมอค่ะคือคนเราเนี่ยความรักเนี่ยสามารถที่จะแบบ ถ้าเรามองความรักในแง่ลบแล้วเนี่ยชีวิตเราจะลบดังนั้นเนี่ยเราต้องมองทุกเรื่องเป็นเรื่องที่มีความสุขแล้วก็ ไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเสียใจนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกเรื่องที่เกิดขึ้นดีเสมอมีค่าเสมอและเราเป็นบุคคลที่ ทุกคนต้องการคือบางคนผิดหวังกับความรักหรือว่าเจอความรักที่ไม่ดีเนี่ยจะเศร้าไปเลยไม่จริงนะคะถ้าคุณเจอสิ่งที่ไม่ดีหรือความรักที่ไม่ดีคุณคิดเสมอเลยค่ะว่าคนคนนั้นน่ะเป็นคนที่ไม่ดีต่างหากมาทำให้คนดีๆอย่างคุณเนี่ยเศร้าหมอง เทพธิดามองอย่างนี้นะคะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนที่ทำเพื่อคนอื่นตลอดเวลาแล้วทำไมอ่ะเขาจะต้องมาทำอะไรกับเราแบบนี้ซึ่งมันก็จะดีนะคะมันก็จะทำให้เราไม่รู้สึกคิดลบแล้วเราก็ยังคงมีความมั่นใจในตัวเองเมื่อเรามีความมั่นใจในตัวเองแล้วเราก็จะสามารถที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขไม่ต้องแบบไปกังวลไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปอะไรอย่างนี้ค่ะนะความรักนะคะไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นยกเว้นความรักที่มีการใช้ความรุนแรงหรือว่าเป็นความรักในลักษณะของการรีดไถอย่างเงี้ยไม่ดี เราจะต้องพยายามปลีกตัวมาจากความรักที่ไม่ดีที่แย่นั้นอย่าไปจมกับความรักที่เป็นแบบนั้นคือเราจะต้องรักตัวเองให้มากถ้าเรารักตัวเองให้มากแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะรักคนอื่นได้ และเราต้องใช้แบบเขาเรียกว่าใช้ชีวิตดำเนินการให้ตัวเราเองเนี่ยคิดดูเสมอว่าเราต้องมีสติในเรื่องราวของความรัก เราอย่าไปแบบหลงอะไรมากมายอะค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราไม่มีสติในเรื่องราวของความรักเนี่ยเราก็จะเจอความผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ไปฟังคำทำนายดวงของเทพธิดาพยากรณ์ได้เลยค่ะ รักทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปอีกเยอะๆ ก็ติดตามได้ค่ะ
มาดูดวงกันนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่นะคะ Art Nouveau นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไพ่สำรับยุโรปนะคะ แต่ว่าผลิตในประเทศจีน ก็ซื้อมาหลายสำรับเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอยากจะแบบเปลี่ยนไพ่บ้างอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมาดูว่าที่เอเชียทำเป็นยังไง ก็จะเหมือนกับไพ่สมัยก่อนนะคะ ที่เราซื้อในเมืองไทยอะค่ะ คือก็จะใช้กระดาษที่คุณภาพกระดาษ ระดับ กลางๆอะค่ะ ก็คือเหมือนกับเป็นไพ่กระดาษธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้แบบมีความพิเศษ แต่ถ้าเกิดเป็นไพ่ที่พิมพ์ที่ยุโรปเนี่ย ก็จะมีการเคลือบมีอะไร แล้วก็ไพ่ก็จะหนาก็จะพิเศษนะคะ แต่นี่ก็สวยค่ะ ก็จะเป็นนะคะสีเหลือง เดี๋ยวนี้ก็ทางจีนเขาก็นิยมเล่นไพ่กันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูดวงกันนะคะว่า นิยมเล่นไพ่หมายถึงไพ่ Tarot นะคะ ส่วนเล่นไพ่นี่เล่นกันมาตลอดอยู่แล้วอะค่ะ ไม่ต้องเมืองจีนนะคะ เมืองไทยก็เล่นนะคะ แต่ว่าของจีนเนี่ยเขาจะเล่นไพ่ก็จะไม่ผิดกฎหมาย ก็บางทีก็มีความรักกันก็จูงมือกันไปเล่นไพ่นกกระจอกนี่ก็น่ารักกันดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงกันนะคะสำหรับตัวคุณนะคะ ช่วงนี้คุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ย ไม่ค่อยจะแบบว่า มีความเขาเรียกว่าในเรื่องราวของความรักเนี่ยบางทีเนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่าเอ้ยบางทีเราอะก็แบบไม่ค่อยจะแบบ โอปังในเรื่องราวของความรักบางทีเราก็รู้สึกว่ามีความไม่พึงพอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ย รู้สึกไม่พอใจหรือทำอะไรเนี่ย รู้สึกแบบ มองเห็นคนอื่นเขามีความรักดีกว่า เราก็รู้สึกแบบมีการอิจฉาเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนกับช่วงนี้เราก็ทำอะไรเราก็ไม่ค่อยจะพอใจเป็นนู่นเป็นนี่เป็นอะไรซะเยอะนะคะ ดังนั้นบางทีเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าเราต้องปรับจูนบ้าง แล้วช่วงนี้คนรักของคุณเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เป็นคนที่งอแงหงุดหงิด แล้วก็มีเรื่องนู่นเรื่องนี้เข้ามาเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพราะอะไร คือคุณทั้งคู่ตอนนี้ยิ่งจูนกันไม่ค่อยลงตัวแต่ตอนนี้ก็คือมีเรื่องกระทบกระแทกกระทั่งอะไรกันเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยค่ะ วิธีการที่ดีที่สุดคือคุณจะต้องไม่โวยวาย ไม่งอแง แล้วก็ไม่เหวี่ยงใส่เขา เพราะว่าต่างคนต่างเหวี่ยงนะเนี่ย อารมณ์ความโกรธเนี่ยมันก็จะแบบไม่ค่อยโอเคนะคะ ดังนั้นคุณเนี่ยก็จะต้องไม่เหวี่ยง แล้วก็ไม่ใช้อารมณ์ แล้วก็ไม่งอแงใส่ซึ่งกันและกัน ทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ด้วยความโอเค ทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ด้วยความสวยงามนะคะ คุณจะต้องมีความใจเย็น แล้วความใจเย็นเนี่ยคุณก็จะมองเห็นอะไรต่างๆนานาที่ดีแล้วทุกอย่างก็ดีนะคะในเรื่องราวของความรักดังนั้นนะคะตัวของคุณเองในเรื่องราวของความรักเนี่ยทุกอย่างมันก็จะแบบโอเคทุกอย่างมันก็จะแบบดีงามนะคะส่วนในเรื่องราวของคนรอบข้างช่วงเนี้ยเขาก็จะดีกับคุณคนรอบข้างนี่ดีมากเลยนะคะจะเป็นที่ปรึกษาคอยดูแลคอยเอาใจใส่คอยดูแลกระตุ้นแล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างดีๆให้กับคุณเขาจะคอยพูดจานู่นนี่นั่นใส่คุณแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันก็โอแล้วก็ดีแล้วก็ปังนะคะชีวิตของคุณเนี่ยก็โอเคแล้วทุกอย่างมันก็แบบค่อนข้างดีงามอะค่ะคุณก็จะแบบทำนู่นทำนี่แล้วก็ทำอะไรได้อย่างเป็นอย่างดีนะคะในเรื่องราวของความรักคุณก็จะไม่มีปัญหาปวดหัวหรือปัญหาอะไรที่แบบยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีดังนั้นเรื่องราวของความรักของคุณเนี่ยก็จะแบบประสบความสำเร็จแล้วก็จะทำอะไรได้นะคะคือประสบความสำเร็จจากคนรอบข้างช่วยสนับสนุนด้วยคือตอนนี้คุณทิ้งระยะไปสักก่อนถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเอ้ยงอแงใส่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณทิ้งระยะไปสัก 3-4 วันหรือว่าสัก10วันหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิด10วันมันนานไปใช่ไหมคะก็อาจจะสัก 3-5 วันที่คุณจะไม่ไปจุกจิกแล้วก็วุ่นวายซึ่งกันและกันถ้าคุณรู้สึกหงุดหงิดนะคะคือบางทีคนเราเนี่ยพอห่างกันแล้วเนี่ยไม่คุยกันไปนานๆเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกที่เรียกว่าจะมีการที่แบบติดต่อกันกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือยังไงซะคนรักอะค่ะคนเคยคุยกันหรืออะไรเงี้ยค่ะก็ต้องติดต่อกลับมาอยู่แล้วหรือคุณไปแอบปิ๊งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคนเคยคุยกันหรืออะไรเนี่ยสักพักหนึ่งก็จะแบบมีการติดต่อกลับมาอยู่แล้วคุณก็ไม่ต้องไปห่วงหรือว่ากังวลอะไรมากเลยนะคะในเรื่องราวของความรักแล้วก็ช่วงนี้คุณจะทำอะไรรู้สึกว่าจะมีความสุขแล้วก็มีความโดดเด่นแล้วมีอะไรที่ดีๆเข้ามานะคะตัวของคุณแล้วก็คนรอบข้างเนี่ยก็จะแบบคนรอบข้างก็จะสนับสนุนคุณแล้วบทสรุปที่ดีมากๆก็คือว่าช่วงนี้การเงินของคุณเนี่ยก็จะโอก็จะปังก็จะแบบเลิศหรูอลังการดังนั้นเรื่องราวทางการเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างดีแล้วค่อนข้างโอค่อนข้างแบบ perfect นะคะดังนั้นคุณไม่ต้องไปห่วงหรือว่ากังวลอะไรมากว่าเอ้ยช่วงเนี้ยเรื่องราวความรักของเราจะนู่นนี่นั่นจะมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยคือบางทีเนี่ยการมีปัญหามันก็จะทำให้ความรักแข็งแกร่งแต่ดวงโชคลาภของคุณเนี่ยกับคนรักช่วงนี้ดีดังนั้นนะคะช่วงระยะเวลานี้ถ้าคุณทำอะไรด้วยความมีเหตุผลหรือเอาเรื่องการงานหรือการศึกษาต่อการเรียนหรืออะไรที่มันดูดีอะมาเป็นแบบตัวเชื่อมตัวประสานก็ดีเช่นอาจจะแบบไปฟังสัมมนาหรืออาจจะไปดูหนังด้วยกันหรือทำกิจกรรมแบบเดินเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าคุยกันเรื่องการงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูว่าการงานของเราเนี่ยจะเป็นไปอย่างที่เราต้องการหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะการงานคุยกันนะคะไปเดินเล่นหรือว่าปรับความเข้าใจพูดจากันนะคะทุกอย่างก็จะโอเคทุกอย่างก็จะดีทุกอย่างก็จะแบบเป็นไปอย่างที่คุณต้องการแล้วก็เป็นไปด้วยความหวังนะคะแล้วคุณจะรู้สึกว่า ชีวิตเนี่ยมันก็มีอะไรที่ดีๆเข้ามาดังนั้นคุณก็จะไม่รู้สึกท้อแท้เหงาเศร้าเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็จะต้องแบบทำอะไรด้วยความรู้สึกที่แบบไม่เศร้าอะไรอย่างเงี้ยคุณจะต้องแบบทำความรู้สึกที่แบบ ให้มันสดใสทำอะไรให้รู้สึกแบบดีอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะต้องไม่เป็นคนที่เครียดพอคุณเครียดแล้วเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่า ชีวิตเนี่ยปรับความเข้าใจหรือทำอะไรเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตมันยังไม่โอเคชีวิตอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องพยายามปรับความเข้าใจแล้วคุณก็ต้องรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องดีๆเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาคุณจะต้องไม่เครียดไม่รู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องพยายามปรับเปลี่ยนความเข้าใจของตัวคุณเองนะคะแล้วบทสรุปก็คือว่าตัวของคุณช่วงนี้เนี่ย ก็จะมีเขาเรียกว่ามีเรื่องที่แบบดีเข้ามาคือเหมือนกับมีเรื่อง สนุกสนุกมีอะไรเข้ามาเยอะดังนั้นเนี่ยตัวคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ย มีอะไรมีสีสันแล้วก็มีอะไรเยอะแยะดังนั้นนะคะคุณจะต้องไม่หยุดนิ่ง คือนิ่งกับคนรักหรือแฟนแต่กับคนรอบข้างคุณจะต้องไม่หยุดนิ่งคุณอาจจะแบบคนรอบข้างไม่หยุดนิ่งทำยังไงโพสต์สตอรี่เรื่องราวความรัก โพสต์ คลิปอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าโพสต์รูปหรือว่าเขียนข้อความดีๆในเรื่องราวของความรักให้รู้สึกว่าเราอยู่กับสังคมคนรอบข้างไม่นิ่งนะเดี๋ยวแฟนเราก็จะแบบคนรักของเราแฟนของเราเนี่ยเขามาเห็นเขาก็จะรู้สึกว่า เราเป็นคนที่มีทัศนคติในแง่บวกแล้วความรักก็จะแบบโอเคนะช่วงนี้ดวงดีเรื่องการเงินแล้วก็คนรอบข้างถ้าทะเลาะเบาะแว้งกันไปช่วงนี้ก็คือแค่นิ่งๆแล้วก็รอระยะเวลาพอมีเงินปุ๊บหากิจกรรมทำที่มันสร้างสรรค์เลยมีโชคมีลาภแล้วทุกอย่างก็จะเฮงนะก็ตอนนี้ก็ขอให้คุณเนี่ยมีแต่ความสุขนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะดูคลิปอื่นๆแล้วกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะคะก็จะขอบคุณมากเลยค่ะขอให้มีความสุขมากๆค่ะกดติดตามนะคะมีของรางวัลสุ่มแจกค่ะ